สวัสดีครับพ่อสโตนครับ
แม่ฟ่อนค่ะ แม่ลุกไม่ไหวแล้ว ดูพุงกับดูพุง
มาถึงก็ชวนดูพุงเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตบ้านหลังแรกของพวกเราครับโตไปด้วยกันครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งตัวอุปกรณ์ที่จะทำให้บ้านเราไม่มีตะกรันอีกแล้วอีกต่อไป ไอ้ตะกรันเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่หลายบ้านน่าจะเคยเจอนะครับตะกรันคราบหินปูนครับที่มันติดตามท่อติดตามสุขภัณฑ์ต่างๆหรืออย่างพวกฝักบัว
หรือฝักบัวมันจะเป็นคราบขาวๆแล้ววันดีวันนี้มันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะจับตัวเป็นก้อนแคลเซียมที่เยอะขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ฝักบัวเราตัน
บางทีกลับบ้านเหนื่อยๆอยากอาบน้ำแรงๆตอนนี้ฝักบัวเต็มไปด้วยตะกรันนะครับมันก็จะเป็นน้ำแบบอ่อนๆนะครับฝักบัวที่บ้านนะครับ มาดูครับนี่ฮะ เอามือเข้าไปได้เลยครับสอดเข้าไปนี่ยังไม่เปียกเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือมันมีตะกรันอยู่นะครับแล้วก็มันอุดตามรูเรียบร้อยแล้วครับ หรืออย่างตะกรันที่มันอยู่ในโถส้วมอ่ะเคยเห็นไหมมันจะออกเหลืองๆเนี้ยบางทีดูแล้วนึกว่าอึนะครับ
ไม่น่าดู
ซึ่งตะกรันเหล่านี้ครับมันกำจัดออกได้ยากนะครับเราเคยใช้วิธีการเอาน้ำส้มสายชูนะครับเอามาถูๆไถๆนะครับ
ต้องแช่กันไว้นานๆ
โอ้โห กรามขึ้นนะฮะกว่าจะออกนะครับแล้วก็ออกไม่หมดด้วยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ต้องใช้สารเคมีแรงๆไปเลย แบบใช้ทีแล้วแบบมีควันขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ท้องอยู่ก็ไม่ควรเนาะคะ
พอมาเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นบ้านหลังใหม่เนี่ยเราก็เลยอยากที่จะป้องกันปัญหาตะกรันเนี่ยดีกว่ามาแก้ไขทีหลังครับเพราะว่ามันยากกว่า
มันมีอุปกรณ์ที่ ติดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็แก้ตั้งแต่น้ำก่อนที่จะเข้าไปสู่ระบบบ้านเรา ให้ไม่มีตะกรันแบบมันแบบพอไปดูการทำงานของมันแล้วว้าวมากแล้วแบบ คือง่ายมากคือติดครั้งเดียวแล้วจบใช้ได้ยาวๆ10 กว่าปี โหพูดขนาดนี้คุณพ่อให้คุณพ่อพาเดินไปดูเลยดีกว่าค่ะ
IPS FLOW X นะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะครับ IPS FLOW X นะครับก็มันจะติดอยู่บริเวณท่อน้ำนะครับที่จะเข้าไปในบ้านเรานะฮะซึ่งวันนี้มีช่างมาติดตั้งนะครับจาก KDS นะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพตอนติดตั้งกันเลยนะครับ
ตัวที่สำคัญบางครั้งเนี่ยเราเอาน้ำเข้าผิดด้านไปเข้าด้านนี้เท่ากับว่าย้อน นะครับ
ถ้าย้อนแล้วเป็นไงครับ
มันก็จะไม่ทำงานประสิทธิภาพก็จะลดน้อยลง นะครับเพราะจริงแล้วก็จะเขียนว่าโฟน้ำเข้าทางนี้ มันควรจะเข้าทางนี้แล้วออกเข้าบ้าน
ครับ
นะครับมันก็จะผลิตกระแสไฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 4.6 ถึง 5 โวลต์ DC นะครับไม่เป็นอันตรายต่อคนเชิญครับ
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ น้ำนะครับ เดิมทีก็จะอยู่ในแท้งน้ำนะครับ พอเราเปิดน้ำใช้น้ำนะครับ ปั๊มน้ำทำงานถูกไหมครับ น้ำเนี่ยครับก็จะมีการลำเลียงไปนะครับ ผ่านเจ้า IPS 4X ตัวนี้ครับ ซึ่ง IPS 4X ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับสลายนะครับ สลายโมเลกุลของตะกรันนะครับทำให้มันไม่สามารถไปจับตัวได้แล้วนะครับ พอสลายปุ๊บเรียบร้อยนะฮะนี่ครับ น้ำก็เดินทางไป นะครับ เข้าไปที่ ปั๊มน้ำนะครับของเราโดยปั๊มน้ำก็จะทำหน้าที่จ่ายน้ำไปในบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ แล้วก็ จะเห็นว่าเขาจะติดตั้งห่างจากตัวปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวปั๊มน้ำจะมีลักษณะของคลื่นแม่เหล็กออกมาจากมอเตอร์นะครับ ก็อาจจะไปรบกวนการทำงานของเจ้า IPS 4X ตัวนี้ได้นะครับ เขาก็จะต้องติดห่างออกมาประมาณ 1 เมตรนั่นเองนะครับ การทำงานของอุปกรณ์นี้นะครับ เวลาน้ำเนี่ยไหลเข้ามานะครับ ในเครื่องนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะนะครับหมุนวนนะครับเป็น turbulent การหมุนวนนะครับทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเนี่ยก็ไปช่วยสลายนะครับ เจ้าแมกนีเซียมคาร์บอเนตและแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยให้มันแตกตัวออกครับพอมันแตกตัวออกกลายเป็นประจุไอออนเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปจับตัวกับสิ่งต่างๆได้นะครับ มันก็กลายเป็นว่าไม่มีตะกรันนั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มันทำงานโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ เราติดเข้าไปแล้วก็จบเลยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อายุการใช้งาน 12 ปีครับ อันนี้เยี่ยมเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งไปเนี่ยเราก็จะมารีวิวกันต่อให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตะกรันเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลาเนาะในการที่จะค่อยๆสะสม ซึ่งถ้าเราอยู่บ้านสัก2-3 เดือนอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าเริ่ม work แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็คืออย่างในบ้านใหม่อาจจะเห็นชัดยากหน่อย มันยังไม่มีตะกรันที่ชัดเจนตามสุขภัณฑ์เพราะเรายังไม่ได้ใช้
ใช่ครับ แต่เรามีอีกจุดหนึ่งครับ คือเรามีบ่อน้ำ
บ่อลูกออสค่ะตอนนี้
ฮะตอนนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกอ๊อดและยุงลายนะครับ
<laughs>
แต่มันมีตะกรันเกาะอยู่เต็มเลยครับ คิดว่าจะทำระบบน้ำไหลเวียน แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว IPS 4X เข้าไป แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาตะกรันที่ถ้ามีเกาะอยู่แล้ว จะช่วยได้ไหม
เพราะเขา
ถ้าใครสนใจนะครับ ราคาของ IPS 4X นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับขนาดของท่อน้ำนะครับ
อืม
ที่มีขนาดเล็กเนี่ยประมาณ 20,000 นะครับ แล้วก็รุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาประมาณ 30,000 กว่าบาท อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของท่อน้ำที่เข้ามาในบ้านเพื่อนๆว่าไซส์ไหนนะครับ
มันเป็นของจำเป็นที่บ้านควรจะมีไว้ บ้านจะได้อยู่กับเราสวยๆไปนานๆ ไม่ต้องเปลืองแรงขัด <laughs> ไม่ต้องเปลืองเวลาแม่จ้ะ
อันนี้สำคัญเลยนะครับ ไม่งั้นโอ้โห
<laughs> ค่ะ
ขัดกันยาว <laughs>
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ย้ำอีกรอบถ้าใครสนใจ inbox เข้ามาเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ โตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ